เฮ้ยดูดูดูแล้วมีเสน่ห์อ่ะ เอากล้องบังหน้ากันเอง น้องเป็นไรอ่ะ
คุณคุณคุณ คือจะไม่ออกใช่ไหม โอเคถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนรอแป๊บนึง คุณมันไม่ออกอ่ะ
จะพากลับบ้านไหม น้องไม่ยอมไป น้องไม่ยอมไป เนี่ย คุณ พาเราไปไหนอ่ะ พาเราไปไหนอ่ะ
ดาดฟ้า
อ๋อ มาดูท้องฟ้า เฮ้ย ดูดูดูมีเสน่ห์อ่ะ
คุณน้องเป็นไร
เราว่าน้องหิว
ก็เราทำไงอ่ะ
เราต้องเอาไปไว้ตรงที่มีดอกไม้เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ผีเสื้อเนี่ยต้องกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เราเรียนมา
คุณเก่งมาก ฮะ ตรงไหนมีเกสรมาเนี่ย
โทษนะคะ
เออ
อ๋อ
โอ้ยอยู่ไหมเนี่ย
น้องงงน้องงง
เออเพิ่งช่วยชีวิตผีเสื้อแต่นกมาคลี่ไว้เมื่อเช้าเพิ่งล้างรถว่ะ พยายามทำตัวให้ตรง มันจะค่อยๆยืดขา ทำตัวให้ตรง ตรง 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 ตึง ตรง ตึง ตึง ตรง ตึง คุณต้องตึงตึงคน